โอ้โห ติด เอา
คนเราชนะก็ต้อง
ทำเป็นเก่งเอา ใช่ปะ จ้าจุ่มมาละ กูหมั่นไส้มันไอยอนอ่ะกูจะเอาให้แม่งปวดหัวเลยวันเนี้ย กูเจออะไรวะเนี่ยเจอยอนจุ๊เหม่ง
เข้ามา รักเธอในใจเขาเป็นรัก
เฟิร์สบัตเลยเหรอวะเพื่อน กูโดนลัดปะเนี่ย
ไม่ได้ยากนะพี่
ว่ากูโดนปะ โอเคกูรอด500โอเคพอดีเป็นไงล่ะ อย่ายิงกันนะเอาไหมล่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 ะ
เย่มาดิเข้า 15 พี่เห็นปะ ให้ดูแล้วนำไปใช้แบบเข้ากันเข้า15อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยทำไมไม่ติด
Solo queue
เนี่ยการเข้า15แบบไม่ต้องมีอีโก้
โอ้ยหมด wave เลยเหี้ยมึงดูมันทำกูดิบอล มึงแบ็คลิสต์แล้วกูบอกเลยมึงโดนแบ็คลิสต์กูละ
ดอกไม้ต้นนี้จะไปอยู่ไหน
โอ้ยเฮีย อุ้ย ล้างสวยเพื่อน
จะขอวอนจากฟ้าขอหนึ่งได้โอ้ถ้าไม่ใช่ไม่มีม้านะมึงกูบอกว่าตายหมดช็อต ไม่ต้องมีม้ามันก็ตายอยู่ แต่ จะเธอจะหายไปและฉันจะอยู่อย่างไร
โอ้ เออมึงไม่ต้องอยู่หรอกไอ้เหี้ยฆ่าตัวตายไปเลยเหี้ยเอ้ย
มันร้องอย่างเงี้ยก็เออ
แม่งเอ้ย
ดูมสตินาร้องอย่างเงี้ยกูก็ร้องตามเสียง
ไอ้เชี่ย กั้นหายใจไปดิมึงกั้นหายใจไปดิ
ต้องมาออกแต่ทำไมเหมือนมันมีตัดแต่ skill
คาเฟ่นี่ต้องยิงและแดดนะถ้าเป็นเลเซอร์นะยิงและแดดนะครับจะทำได้2ที
คนหอมคนชอบมา
ได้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  ได้ได้ ได้ เออแค่นั้นแหละเพื่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยตึงไป ตึงไปตึงไป ตึงไปตึงไปตึงไป solo queue แก๊กใต้ป้อม
ครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายทุกครั้งที่เธอนั้นส่งสายตา
<laughs>
ทุกครั้งที่เธอนั้นส่ง
เอ้ยไม่ต้องส่งให้กูกูไม่เอา
ทุกครั้งที่เธอนั้นกอดเราสามเธอมาห่วงฉัน
มึงร้องในใจไปดิ
มันจึงเป็นความลับ ที่ ไม่ถึงกับสุข ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรัก ที่จริงใจ ด้วยกัน
อุ้ย
จึงเป็นความรักจะมาเพราะความอึดอัด
ไปดีฝ่าแล้วกูตาย
ซึ่งคืน
มาตีมังกรดิบอล
Destroyed a tower.
โหโคตรรัวโคตรแรงบาลากากะ กูให้มังกรลงไปละกูให้มังกรลงไปละ
เพียงคนเดียว
1-1ไหมยอน
เธอจะรักฉัน
เทพไม่เทพไม่ต้องการไม่ต้องอยู่กับใครมันบอกว่าอะไรนะ
ใจ มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์
เฮ้ยมึงไม่ต้องตั้งใจร้องขนาดนั้นก็ได้เฮีย
ฮะ โอ้ยศิล
มึงไม่ต้องตั้งใจร้องขนาดนั้น
ปินเดี่ยว
<laughs> ก็ควรเดี่ยวแหละครับใครจะเข้าวงนี้เฮีย ใครจะเข้าวงนี้
เมคา เขาบอกให้ผมเป็นหน้ากากคู่แข่งกับทุเรียน
ประจานตัวเองอะไอ้เหี้ยถ้าไปอะ
ผมจะใส่หน้ากากทุเรศนะ
ช้างแม่งไม่สุดเลยว่ะ แม่งไม่สุดเลยว่ะเฮียอยากสุดก็นอนบ่ออยากสุดไปนอนบ่ออะ โอ้โห
ผมร้องเพลงแล้วพี่มีพลังหน่อยเหรอ
เชี่ย
ครับ
แม่งเอ้ยมาไม่หยุดเลย นี่ก็ได้หมกเลยอะเมื่อกี้ไม่เห็นสารนิก
แค่ร้องเพลงทีโมนามีพลัง เห็นตัวเป็นเป้าเลยนะ เฮ้ยคือเฮ้ยรัก
ติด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 เอา
อะไรอ่ะอีกเหรอ
แม่งเอ้ยแม่งติดไม่งั้นไม่ติดกูได้หมดเลยเฮีย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อุ้ย โดนเกลียวโดนเกลียวโดนเกลียว โอ้โหกูตายบอล
อะไร มันมีแค่เลทเกมแค่3ตัวเอง
สัตว์แพ้เนี่ย โยนจนแพ้ ไหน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 
ช้างมีล้างไม่มีโอ้เฮียทำเดียวตาย ถอยละ
ไปเปิดขวาได้ดิ
เปิดดาร์กอะ
เปิดไหวนะเว้ย
ให้ผมจะทันอีก
ไอ้มัน 30,000บอล30,000บอล
โอ้โหเฮียตัวนี้สวย
ไอ้หมาตายบอลหมาตาย
ไม่ผมตายเฮียทันทีจะตายเลย ดาร์กโอ้ยดาบยิงดาร์กเท่เลยพี่
โอ้ย
ดาบจริง กลางเวฟเข้า
แล้วมึงไม่มาเล่นกับกูล่ะสลัน
โดนซานิทุบทีเดียวหัวแตกเหี้ย ตายซานิ
อุ้ยสวย สวยสวยย้อนตายย้อนเสียเกิดย้อนเสียเกิด
ได้อยู่กลับมารอ เกิดทันเกิดทัน้
โอ ยตื่นเต้นแล้วเว้ย จริงนะ
เฮ้ยมันเอาต่อด้วยไอ้เหี้ย
ไม่มีกาลีมันจะจบยังไงอะ
ก็รู้แต่มันเอาต่อด้วยไอ้เหี้ย มันนั่นเฮ้ยกูช้างมึงโดนยิงแรง
ช้าง เอ้า เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยฟิกโดนฟิกโดน
เอาอะไรเนี่ย
เกี่ยว
สลัน
ไม่เก็บเกี่ยวเลย
ทันไหมเนี่ยบอล
10 วิทันอยู่แพนด้าเกิด แต่ถ้ามันเกิดป้อมจะแตกเลยพี่
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวคลิปจะเข้าด้วยเดี๋ยวแพนด้าเดินโดนคลิป
เฮ้ยกูได้ย้อน เออ แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย
แต่เธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉัน
มึงเล่นกันดีๆได้ไหมเนี่ยทีม
เล่นต้องเล่นก่อนดาร์กเล่นน่ะพี่ผมว่าหาได้เลยอ่ะ
นี่ไงก็ใช่ไงเนี่ยลองสู้เนี่ยลองสู้ตรงเนี้ย รอแอบย้อนบอลเอาป่ะบอลเอาดิบอล
โหมันเกี่ยวพี่
โอ้โหเชี่ย
เพื่อนเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงเว็บแล้ว
ไป เจอกันเกมหน้า <laughs> ไปเจอกันเกมหน้า
เจอกันเกมนะ ฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉัน
กูออกไปตีดาร์กตั้งแต่ตอนแรกอะ
โอ้ปากดีด้วย
บอกว่าอะไรวะ
<laughs> จากการเดาน่าจะผิดแต่เราชนะก็ต้องผิด
ทำเป็นเก่งเอ้า
ยังไงล่ะ
อะไรอะ ทำเป็นเก่งอะไรวะ
ปากคนจริง
ใช่ปะ จ้าจุ่มมาละเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละย้อนตัวนี้แหละไก่สานิดมหาเทพสานิดเนี่ยแหละเม็ดส้มใช่ไหม มาออกมา กูขย้ำให้ด้วยมันหายว่ะมันหายว่ะ
เราพยายามฟาร์มเร็ว ผมน่าจะเวทช้า
เจ็บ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 เฮ้ยเอาดีแลกมาช่วยเลยว่ะ ลูกหินทุบมาดิโอ้โหลูกหิน
โอ้แล้วไปช่วยมันตีด้วยเพื่อน
ลูกหินถอยลูกหิน ลูกหิน สวย อุ้ยเชี่ยกดผิด ลูกหินไปโดนเยอะไปหน่อยวะ โอ้โหลูกหินคอมโบมาก
โอ้กูทำโคตรเยอะ หล่อยหล่อ 3-1เป็นวันละ
นี่แหละโอ้ยไม่ตายอุ้ยซากจัด ข้างล่างจะตายนะ
แค่ไม่มีหมานะผมรำคาญม้าตัวเดียวเลยเนี่ยฆ่าโมนาลิซ่า
นี่แน่นี่แน่มึงด้วยเดือดตัวพิมพ์มึงก็ตัวพิมพ์เหมือนกัน มึงก็ตัวพิมพ์เหมือนกันเมื่อกี้ โดนไป เราไม่พิมพ์กลับนะครับเราไม่พิมพ์กลับนะไม่ toxic ตามเขานะครับผม เราแค่เอาสะใจในนี้ก็พอแล้ว <laughs> หินจะพร้อมคุ้มครองโมนะนะคะพิมพ์ผิดประหาร สวยอุ้ยลูกหินเอาจัดช็อตนี้ลูกหินเอาจัด ลูกหินโชว์จัดช็อตนี้ลูกหินน่ะ สวยลูกหิน มึงวิ่งฝุ่นฟุ้งเลยนะวิ่งฝุ่นฟุ้งเลยนะ
แล้วขอสังเวย
สวย มึงอย่ามาแซมแลมมาเฮ็ดกูสมอแดะให้ เพื่อโมนาครับเฮ้ยนี่ถูกอันนี้ถูก อันนี้พิมพ์ถูกอันนี้พิมพ์ถูก อุ้ยสวยจัด ตายไปเลยแล้วกันน้อง อุ้ยสานิดมา อะไรอะไรอะไรครับดูดเลือดสวนครับ
ไม่มีฟิก
กูเจ็บนะ เล่นไปเลย ไปเวทเล่นมันกูดูด เอาให้เม็ดมันหายส้มเลยดีกว่าเฮียเล่นให้เม็ดหายส้มเลยสัตว์ <laughs> เดี๋ยวเล่นให้เม็ดหายส้มอ่ะ โหแม่งเกี่ยวผมได้ ยอนอยู่ไหนวะ ยอนอยู่นี่
มาไปเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ฉัน
เฮ้ยบทดิ อะไร ไหวน้อง สวยน้อง โดนไปสิโดนไปสิ บอลตีบอลยิงครับหน่อยดิบอล อุ้ยเปิดแล้วว่ะเปิดแล้วว่ะเฮีย
ไม่ได้เปิด แค่ง่วงเฉย
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ง่วงเฉย
น้องมันก็แรงไปไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นแถวนี้ใจเย็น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  เหลี่ยมมะละกอเอ้ยมันตั้งโล่ไปแล้วนะเว้ยใส่ได้นะเว้ย
รับจับให้เลย
ใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
อ๋อ
มาก่อนมาก่อน
ชื่อมามัว โอ้ยเฮียไม่เกี่ยวไม่ได้
โอ้ยทำไมมันแท้ชาร์จจังวะ เคลียร์กัน เฮ้ยมันตั้งโล่แล้ววะ เฮ้ยอารมณ์อยู่นี่อารมณ์อยู่นี่ โอลิกเตอร์ตาย บอล
โอ้เฮียไม่โดน แต่จะเก็บไว้ให้ตุ๋ยไง แต่เรียครับช็อตเมื่อกี้โป๊กเยอะนะมันเฮียขวดท่าได้นะโอเค
เฮ้ย อุ้ยเรียไม่ตายสวย
ดูติดเต็ม
สวนได้นะเว้ย
แต่เราชนะก็ต้อง
ทำเป็นเก่งเอ้า ทำเป็นเก่งทำเป็นเก่ง โอ้โหถ้ากูไม่โดนแปะนะกูหมั่นไส้มันไอยอนอ่ะกูจะเอาให้แม่งปวดหัวเลยวันเนี้ย แม่งเอ้ยส่วนตัวทั้งนั้น1-7แล้ว เอาอีกไฟหนึ่ง เอาให้มันรู้ซะหน่อย ให้มันรู้อีกสักรอบหนึ่ง ไม่ได้แค้นไม่ได้แค้นไม่ได้แค้นครับไม่ได้แค้นไม่ได้แค้นไม่ได้แค้นเลยไม่ได้แค้นนะ
เงียบจาง
ถอยมาถอยมาถอยมาบอล
รอโดดตัวมัน
เฮ้ยมันจับแล้วมันจับแล้วบอล อารามเดี๋ยวกูอารามเอง
โอ้เฮียโดนชัตดาวน์
มันล้างบอล
โอ้ยเฮีย โคตรแรงเลยพี่ ไม่ไหว มันแรงไปหยัดนั้น นี่ไง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยภาพจำอีกแล้วเฮ้ย ยังเอ้ยเราสามทางแล้วเราสามทางแล้วไม่แพ้หรอก จบเลยจบเลยรอบนี้จบเลยไอ้เหี้ยอุ้ยแพ้ไปเนี่ยบอลไอ้เหี้ย
ถ้ามันแทงป้อมเป็นก็แพ้
ลิเดียเกิดได้อยู่ได้อยู่
จบไม่ได้ให้แล้ว
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
เดี๋ยวโป๊กป้อม โป๊กคลิปอยู่
มันมีจับนะเว้ย ได้อยู่ได้อยู่อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นนี่รถตัวใหญ่
เออจะต้องไฟดีอ่ะโอ้โหเฮียถ้าพี่เพิ่งเกิดด้วยเสียดายไปเลย
ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
ไม่เปิด
เย้งงูเห่าหางกระดิ่งว่ะบอลทางกูบอลทางกูน้อง บอลเอาได้นะเว้ยเอาปะ
ไม่เอาไม่เอาผมซื้อก็เกิดอย่างนั้น
มึงมัน1-1กับกูนี่1-1กับกู กูขอ
นะให้ตายก่อน
ไอ้บอลกูขอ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 กูมีเกิดกูมีเกิดกูขอโอ้ยแม่งรอด
เอา
เอาแม่งในป้อมนี้บอล
อะไร มึงเหี้ย
นี่แน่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 บายบายก็ไม่ได้ขานมึงหรอกกูจะให้มึงหายเม็ดส้มเลย